เอาละครับมาชม เด็กๆกางเต็นท์ครับผม ถึงเวลากางเต็นท์กีฬาสีแล้วนะครับ ทีมงาน ทีมงานผู้เบา นี่ กางเต็นท์กีฬาครับ
ใส่เลย เอาอีบอลแซ่ แซ่
เอามาใส่เสื้อขางมาใส่ คุณ ตั้งทั้งนี้ก็ได้เขายกไป
คนนี้เดี๋ยวเกียตาเป็นหูคือไก่
เอิดเอิดฐานว่านี่ก็ได้ค่อย
เฮ้ยหัวกูบักห้านี่แม่ว่าท่านจะเก็บเด้อ
เอามันหนีบ่แม่นมันใส่ไว้มองนั่น เออมันใส่มองนั่นเด้
ให้มันสีเดียวกันเด้อ
เอาไว้ตัวนี้พ่อแม่เอาตัวนั้นมา
เอา เดี๋ยวเขาตั้งแล้วเขาค่อยเลื่อนไปนะ
เนี่ยเพื่อน เพื่อน เพื่อน ไปใส่นั่น
เออ เอาคางมาใส่ที่ล่ะ
ครับ
โอ้ มันมันมันมาบ่ครบบ่ มันบ่แม่นตัวมันบ่คู่ บ่แม่นของมันบ่ ตีกันตอนไหน
หลังจามครับ
ของมัน มันไปแอนตาซินเย็บหรือยัง บ่ทันใจบ่ บ่มี โอ้ย เออ เอากลางให้หมดเลย
แขนใส่แขนให้ครบสิแขน
แขนแขนทั้งคางพี่ดิ
ไปไหนครับ
นี่ดิทั้งคางดิ พูนแขนมันอยู่พูน มันที่ล่ะ ลงลงให้มันตรงที่ล่ะ ให้มันตรง บ่ฮอด ใส่แขนขาเรียบร้อยแล้ว บาดนี้เอาเปลี่ยนมาใส่ น็อต มุ่งเลยเด้อมอเตอร์ เออ จะสิ้นมาแล้ว โอ้ไปคุยกันเบิ้ง
ยกไปฟังหุ่น ยกไปฟังหุ่นสุด
คุยกันเบิ้งเด้อเอาไปเดิมทั้งบนบ่อน็อตบ่ นี่ สร้างน็อตเด้อนี่ โอ้โห ซอยซอย คอยม้วนเอา
โอ้ยจับไปไปน้ำอะไรดิ
จับสองข้างแม็กเออ
ส่งมาซอยมันแน่
เออน็อตได้อยู่ตัว ประคองประคองอย่างเดียวแม็กตัว ตัวนั้น คือบอสลับกัน
โอ้
เออครับ มันสับข้างกัน โอ้
ไม่เฮ็ดแต่เศร้าผู้ตัวแล้วยังบ่มาเฮ็ดแต่แจ้งออก
หมุนก็ได้หมุนก็ได้
สับขางสับขาง
เออแม็ก
ไว้ซื่อๆไว้
อวยอวย ว้า
เอามาละ นี่เร็ว
เอา เออ ไปกันท่านึง
อุ้ยห่อนจนแม่มัน
พลิกพลิกทั้งบนน้ำ หมุนหมุน
หมุนมาทางนี้ หมุนหมุนหมุน
หมุนอีกหมุนอีกมันสิเย็นไปหนาเด้นี่ ดึงคนละมุมอยู่มุมเลย อ่า
เอาไปดึงครับ
เอาขึ้นเสาเตรียมเสาเสียบ เตรียมเสาเสียบ
เสียบเสาเสียบไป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 นี่นี่ตาตาไปตา
โชคเอา
นี่นี่นี่
จับแกนมันจับแกนมันตอนนั้นไม่ต้องยกแม็กทั้งนั้นไม่ต้องยกเออมันสิรุดออกเออ ตาตรงกลางนี่ล่ะ โอ้ยบอกโซก โซกถือโดนโดนแน่กันเลยตัว เออเอา เอาผูกบัดเนี่ยผูกเชือก ผูกข้างล่างเลยเอิด
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดได้บ้างนะครับ
หูกลาง ผู้ใดว่าเป็นเนี่ยเบิ้งอะน็อต
หูกลางแล้วก็หูสุดท้าย
ดอกมันแน่นด้วยล่ะโชคน็อกแน่น ตัวนั้นให้ไปทั้งผุนเลยไปล็อกนั่น
ที่แรก ที่แรกสอนมาตั้งแต่หูกลางสุดท้ายหูเออ สุดท้ายลงกลับขึ้นนี่ละ กูก็บอกว่าหูกลางข้างในเอาเฮ็ดนี่หูกลางข้างในเพื่อนหูกลางเพื่อนเร็วเพื่อนหูกลาง
ดึงลงดึงลง ดึงลงอีกโชคดึงลงอีกมันบ่ทันลง บ่ดึงดึงมุมมันลง
ดึงมุมไว้
เออมุมมันบ่ทันลงอยู่
เฮ้ยมาแทงดิ
เตรียมเตรียมเตรียม
ไม่ไม่เสียบแล้วเสียบ
ดันดันดัน ดันเลยดันเลย ตัวดันขึ้นนี่ล่ะ เวฟดันขึ้นดันขึ้นเลย เออดันขึ้นนี่ล่ะ โอ้
ถ้านั้นยังบ่ได้เลยกู
เนี่ยโอ้ยหัวหัวหัว
เหี้ยแม่ง
เออเกือบหัวแตกเอา นี่คือการกางเต็นท์ครับ ของนักกีฬาครับ